สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องกะทินะคะ ทางช่อง YouTube กะทิฟอร์ดปทุมธานีนะคะ แล้วก็ทางเพจ Facebook นะคะกะทิฟอร์ดปทุมธานีนะคะ by กะทินะคะ วันนี้ค่ะน้องอยู่ที่โชว์รูมฟอร์ดออโต้แกลเลอรี่ปทุมธานีนะคะ เป็นโชว์รูมที่มียอดขายมาเป็นอันดับหนึ่งมา 6 ปีซ้อนแล้วนะคะ วันนี้ค่ะน้องนะคะได้มีรถ Ford Ranger นะคะ วันนี้ก็มารีวิว ตัวชุดแต่งนะคะ เป็นรุ่นของ XLT นะคะ เป็นของรุ่น 4 ประตูนะคะ เป็นชุดแต่งตัวสเกิร์ตแบบใหม่นะคะ รวมถึงกระจังหน้าแบบใหม่นะคะ เดี๋ยวน้องพาดูนะคะ พร้อมกับตัว Nextgen Everest รุ่น Trend นะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยว ค่ะ เริ่มจากตัวที่เป็นรุ่นของ XLT นะคะ ด้านหน้าค่ะ ตัวกระจังหน้าเนี่ยก็ปกติ กระจังหน้าจะเป็นแบบโครเมียมนะคะ แต่ตัวนี้เนี่ยน้องกะทิก็ได้เปลี่ยนตัวกระจังหน้าเป็นกระจังหน้าทรงใหญ่นะคะ สัญลักษณ์ FORD Ford ก็มีการทำหน้าสีดำนะคะ ขอบสีแดงมาพร้อมกับไฟ LED นะคะ ตัวนี้ค่ะ เป็นตัวกระจังหน้าแบบใหม่พร้อม คลิปสีแดงตัว E ตัวนี้ด้วยนะคะ เพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถนะคะ รวมถึงตัวนี้ค่ะ ไฟนะคะก็จะเป็นไฟแบบ LED นะคะ เป็นไฟวิ่งนะคะ ตัวนี้เนี่ยช่วยเพิ่มความสปอร์ตนะคะ เวลาเปิดไฟเลี้ยวเนี่ยก็จะเป็นไฟวิ่งให้ดูนะคะ อีกตัวหนึ่งเลยค่ะที่เห็นอย่างเด่นได้ชัดเลยนะคะ ตัวสเกิร์ตด้านล่างค่ะ เรามีการถอดของเก่าออกนะคะ แล้วก็ติดตัวสเกิร์ตนะคะ ด้านล่างเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยนะคะ ก็มีการทำสีดำด้านนะคะ แล้วก็ตัวกันแข้งเนี่ยทำเป็นสีบรอนซ์เงินมาพร้อมกับไฟ LED นะคะ รวมถึงตำแหน่งของไฟตัดหมอกเนี่ยก็ยังมี เหมือนให้เหมือนเดิมนะคะ สเกิร์ตของเราก็จะครอบตัวไฟตัดหมอกเข้าไปเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะมีตัวสกู๊ปจมูกนะคะ ที่เป็นทรงฟิตนะคะทำสีดำด้านตัดกับสีดำเงานะคะ แล้วก็สัญลักษณ์เป็นรูปแรดสีแดงนะคะ มีคลิปสีแดงด้วยนะคะ ดูแล้วก็สวยงามได้ความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ ตัวนี้นะคะก็เป็นรถที่น้องเคยรีวิวไปแล้วนะคะ ก็ตัวนี้มาไลฟ์สดให้ดูในชุดอุปกรณ์ตกแต่งชิ้นใหม่นะคะ ในเรื่องของซุ้มล้อนะคะ ขนาด 6 นิ้วทำสีดำด้านไม่ได้เจาะตัวรถนะคะ รวมถึงล้อแม็กของเรนโซนะคะ แล้วก็ตัวยางก็เป็นเรนโซด้วยนะคะ เป็นรุ่น RT07 นะคะตัวนี้ สามารถวิ่งได้ทุกสภาพถนนนะคะลายสติกเกอร์ค่ะก็มีการออกแบบนะคะแล้วก็ติดตั้งให้นะคะตัวนี้ รวมถึง roll bar นะคะ ที่เป็นของ Outlander เป็น roll bar เหล็กนะคะ สามารถ สายแคมปิ้งก็ สามารถใส่เพิ่มเติมได้ค่ะ ด้านท้ายค่ะก็มีการติดกันชนท้ายเหล็กยี่ห้อ Outlander เช่นเดียวกันนะคะรวมถึงข้อฝาด้านท้ายนะคะทำสีดำด้านนะคะ รวมถึงเว้นช่องตัว Ford โลโก้ตัวนี้ไว้นะคะเนื่องจากว่าเรามีกล้องมองหลังให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ค่ะก็ เป็นแคมเปญของเดือนใหม่แล้วเนาะก็คือเรามี โปรโมชั่นที่ตอบรับให้กับคุณลูกค้านะคะทุกอาชีพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพค้าขายนะคะหรือว่าพนักงานบริษัทนะคะแล้วก็เจ้าของธุรกิจนะคะหรือว่าข้าราชการรัฐวิสาหกิจนะคะ สามารถซื้อได้หมดเลยนะคะเรามีโปรช่วยดาวนะคะแล้วก็ ดอกเบี้ยต่ำนะคะถ้าลูกค้าดาวสูงนะคะ 25% ผ่อน 4 ปีนะคะตอนนี้เนี่ยดอกเบี้ยต่ำสุดนะคะ 2.09 นะคะแต่ว่าถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะสามารถสอบถามเข้ามาได้นะคะเดี๋ยวน้องกะทิสามารถเปิดโปรรับนะคะแล้วก็ดูเรทดอกเบี้ยพิเศษให้กับคุณลูกค้าได้นะคะ ตัวรุ่น XLT เรามีรถพร้อมส่งมอบทุกสีนะคะ ตัวนี้ก็อยากได้เป็น นะคะก็ได้นะคะหรือว่าจะเป็น โปรดอกเบี้ยต่ำเนี่ยน้องกะทิก็สามารถจัดสรรให้ได้ค่ะ นะคะ อีกคันหนึ่งเลยค่ะที่เห็นอย่างไกลๆนู้นนะคะก็เป็นรุ่น Wildtrak นะคะ ก็ตอนนี้ก็มีพี่ๆนะคะก็ กำลังรีวิวรถรุ่นนี้อยู่นะคะ ตัวนี้เนี่ยรถก็มีคิวค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็รถเข้ามาน้อยมากนะคะ ตัวนี้ก็จะมาในชุดสีของสีดำนะคะ เป็นการใส่ล้อแม็กขอบ 20 นะคะตัวนี้ รวมถึงตัว กระจังหน้าที่ติดตั้งให้ด้วยนะคะรวมถึงสกู๊ปจมูกนะคะ ดุดันค่ะสไตล์ Ford Ranger Next Gen นะคะ สวยงามค่ะ อันนี้เป็นบรรยากาศสดๆณโชว์รูม Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะคะ เรามีเซลล์ที่พร้อมดูแลให้กับคุณลูกค้านะคะ อีกตัวหนึ่งเลยค่ะตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัว รถ Next Gen นะคะ Ford Everest นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็เป็น Nextgen Everest รุ่น Trend นะคะราคาค่าตัวอยู่ที่ 1,334,000 บาทนะคะ ก็ตัวนี้เนี่ยมาในชุดสีของสีขาวมุกนะคะราคาจะแพงกว่าปกติอยู่อีก 12,000 บาทนะคะสีพิเศษก็จะมีสีส้มกับสีขาวมุกนะคะ ก็ตรงนี้ก็ยังมีคนรีวิวอยู่นะคะก็คือเซลล์พี่จัมโบ้เองนะคะ ตัวนี้ค่ะเป็นเกียร์แบบ 6 สปีดแบบออโต้นะคะ แล้วก็แรงม้านะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ แรงม้าให้สูงถึง 170 แรงม้านะคะ แล้วก็แรงบิดให้สูงถึง 405 นิวตันเมตรนะคะ ตัวนี้เป็นเทอร์โบเดี่ยวนะคะ แล้วก็ระบบของความปลอดภัยเนี่ย ตัวนี้ก็มีมาให้พร้อมเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ย จะมีระบบ ดิสเบรก4ล้อนะคะ มีระบบ ป้องกันล้อล็อกนะคะ แล้วก็ ABS EBD นะคะ มีให้หมดเลยนะคะ รวมถึงระบบลมนะคะ ป้องกันรถพลิกคว่ำนะคะ เราก็มีมาให้ช่วยโทรฉุกเฉินนะคะ 1669 นะคะ เราก็มีมาให้นะคะ แล้วก็หน้าจอตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบ multi-touch นะคะ ขนาด 10 นิ้วนะคะ ตัวนี้สามารถต่อแอปพลิเคชัน Ford Pass ได้นะคะ ล้อแม็กตัวนี้เนี่ยเป็นล้อแม็กขอบ 18 นะคะ นี่ก็สวยงามค่ะ มีเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้านะคะ ตอนนี้รถ Everest 10 ตัวนี้เนี่ยก็รถมีส่งมอบนะคะ ถ้าคุณลูกค้าท่านไหนที่กำลังตัดสินใจว่า จะเอารถกระบะดี หรือว่าจะเอาเป็นรถ SUV 7 ที่นั่งนะคะ รถครอบครัวอเนกประสงค์แบบนี้นะคะ ลองสอบถามโปรโมชั่นเข้ามานะคะ น้องกะทิก็ มีโปรโมชั่นที่คุ้มค่าให้กับคุณลูกค้านะคะ เรทดอกเบี้ยต่ำหรือว่าเป็นโปรส่วนลดนะคะ หรือว่าจะเป็นโปรแต่งนะคะ น้องกะทิก็สามารถจัดสรรให้กับคุณลูกค้าได้นะคะ วันนี้ก็เป็นบรรยากาศคร่าวๆนะคะสำหรับ โชว์รูม Ford Auto Gallery ของเรานะคะ เราก็จะมีการไลฟ์สดแบบนี้นะคะ ทุกวันจันทร์พุธและก็วันศุกร์นะคะ เวลาประมาณ 6 โมงเย็นเป็นต้นไปนะคะ เราก็จะมีรถแต่งนะคะ แล้วก็มีการรีวิวรถให้ดูนะคะ อันนี้ก็เป็นไลฟ์แรก ๆ ของน้องกะทิเลยนะคะ ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ นี่ค่ะ เราแอบ ดูเขารีวิวนะคะ ก็เซลล์ที่นี่ก็ขยันกันทุกคนค่ะ ก็สอบถามกันเข้ามาได้นะคะ เรามีโปรโมชั่น นะคะ นี่ค่ะ เซลล์ที่ขยันก็ต้องอยู่ในมุมแบบนี้ค่ะ รวมถึงตัวรถนะคะ ทุกมุมค่ะ เรามีรถแต่ง เรามีรถที่ให้คุณลูกค้าได้ดูนะคะ สามารถโทรเข้ามานัดนะคะ สอบถามแล้วก็ดูรถตัวจริง ชุดแต่งตัวจริงนะคะ ได้เลยนะคะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ น้องกะทิก็ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ในไลฟ์หน้านะคะ น้องกะทิก็จะมีรถ Ford Ranger แล้วก็ Ford Nextgen Everest นะคะ เข้ามา ไลฟ์แล้วก็มาพูดคุยแบบนี้นะคะ สามารถสอบถามเข้ามาได้นะคะว่า แบบไหนอะไรยังไงนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ